รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
ใช่ครับชายและพี่เฮนรี่นะครับมาเจอกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง GMM 25 แห่งนี้นั่นเองนะครับและเช่นเคยครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะพูดคุยกับเราสองคนหรือว่าอัปเดตข่าวสารต่างๆรวมไปถึงร่วมกิจกรรมสนุกๆกับทางรายการของเราเนี่ยนะครับเข้ามาได้เลยครับที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเราที่ Movie Guru TV Show ครับและในช่วง SF News ของเราเนี่ยนะครับยังมีโปรโมชั่นดีๆนะครับจากทาง SF มาบอกกันตลอดเวลาอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกนะครับจากภาพยนตร์เรื่องที่คุณชื่นชอบนะครับรวมไปถึงการจับจองที่นั่งที่ดีที่สุดก่อนใครนะครับในการชมภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่นะครับที่กำลังจะเริ่มทยอยเข้ามากันอย่างมากมายกันเลยทีเดียวหรือว่ากิจกรรมพิเศษนะครับที่ทางโรงภาพยนตร์จัดร่วมกับทาง partner ต่างๆเป็นต้นนะครับสัปดาห์นี้ครับชายและพี่เฮนรี่นะครับเตรียมเอาเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยในช่วง SF News ของเราครับ
ช่วง SF News
แฟนๆ ที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ฟังกันทางนี้เลยนะครับ เพราะว่า SF Cinema ครับเขามีข่าวดีมาบอกกันครับสำหรับแฟนที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ทุก 2 ที่นั่งนะครับ รับทันทีโปสการ์ดลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์จำนวน 1 ชิ้นมูลค่า 59 บาท มีให้เลือกสะสมกันถึง 3 แบบครับจำนวนจำกัด 15,000 สิทธิ์และพิเศษสุดๆครับสำหรับสมาชิกบัตร SF Plus ที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ทุกที่นั่ง รับทันที SF Plus Collectible Ticket ลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์มูลค่า 159 บาท จำนวนจำกัด 20,000 สิทธิ์เท่านั้น ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ สมาชิกบัตร SF Plus ที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่โรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium ทุก 2 ที่นั่งครับ รับทันทีโปสเตอร์ขนาด 13 คูณ 19 นิ้ว ลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์จำนวน 1 ชิ้นมูลค่า 129 บาทจำนวนจำกัด 3,000 สิทธิ์เท่านั้นครับ สิทธิพิเศษดีๆแบบนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นไปครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังมีสินค้าใหม่ล่าสุดของทาง SF Cinema นะครับนั่นก็คือ Corn Quicks และ Corn Sticks ครับ เริ่มกันที่ Corn Quicks ครับ เป็นกูเม่ป๊อปคอร์นชั้นเลิศครับ ที่ผลิตมาจากเมล็ดข้าวโพดพิเศษครับ ทรงกลมแบบ popcorn mushroom ครับ ที่มาพร้อมกับรสชาติให้เลือกถึง 3 รสชาติ ได้แก่รสเห็ดทรัฟเฟิลรสคาราเมล และรสหมึกย่างครับ และอีกหนึ่งสินค้าก็คือ Corn Sticks ครับข้าวโพดแท่งอบกรอบที่ทาง SF ท้าให้คุณลอง มีส่วนผสมของเกล็ดข้าวโพด มี 3 รสชาติให้เลือกนะครับ ได้แก่รสโนริสาหร่าย รสต้มยำ และรสบาร์บีคิวครับ มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา และช่องทางออนไลน์ โดยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เว็บไซต์ sfcinema.com เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน SF Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ www.sfcinema.com และ Facebook Fanpage SF Cinema รีบๆมาดูที่ SF เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่กันต่อในช่วง Movie Guru Highlight ของเรานะครับ Highlight ของเราสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ อัปเดตข่าวสารกันมากมายเลยนะครับในวงการภาพยนตร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้เข้าฉายรวมไปถึงเบื้องหลังและเรื่องราวเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองครับ
ส่วนคุณผู้ชมพร้อมแล้วใช่ไหมครับ เพราะเราสองคนก็พร้อมเช่นกันกับการนำเสนอข่าวที่ฮอตที่สุด ตัวอย่างที่ใหม่ที่สุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้กับเราสองคนแล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ
ช่วง Movie Guru Highlight
เริ่มต้นกับข่าวของภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่จากฝั่ง Marvel นะครับที่ยังคงเดินหน้าสร้างภาคต่อกันอย่างไม่หยุดยั้งครับ ซึ่งบางเรื่องนะครับที่ถ่ายทำไม่ทันวันที่วางฉายนะครับแต่ไม่ได้มีส่วนต่อเนื่องหรือว่าเชื่อมโยงกัน จึงต้องมีการสลับวันฉายครับ อย่างเช่นภาพยนตร์ภาคต่อ 2 เรื่องนี้นะครับ Ant-Man and the Wasp Quantumania และ The Marvels จากการรายงานข่าวนะครับบอกว่าภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องนี้นะครับกำลังมีการถ่ายทำอยู่ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยนะครับภาพยนตร์ภาคต่อของ Ant-Man น่าจะถ่ายทำเสร็จเร็วกว่าครับ ทาง Marvel และ Disney นะครับจึงตัดสินใจสลับให้ Ant-Man and the Wasp Quantumania ขยับมาฉายในสหรัฐอเมริกาเร็วขึ้นนะครับเป็นวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ส่วนบ้านเราเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็น่าจะฉายก่อนวันหนึ่งคือวันที่ 16 กุมภาพันธ์ครับโดยจะมีผู้กำกับ Peyton Reed กลับมากำกับการแสดงเช่นเดิมครับพร้อมกับทีมนักแสดงนำ Paul Rudd Evangeline Lilly Michelle Pfeiffer และ Michael Douglas ส่วน The Marvels ครับ ภาคต่อของ Captain Marvel ที่เปลี่ยนผู้กำกับเป็นเนีย ดาคอสตาแต่ยังคงเป็นการกลับมาของ Brie Larson เช่นเดิมครับ ก็จะถูกขยับวันฉายที่สหรัฐอเมริกาครับ โดยไปแทนเรื่อง Ant-Man ในวันที่ 28 กรกฎาคม แต่บ้านเราถ้าฉายในช่วงเดียวกันนะครับ เราก็จะได้ชมกันในวันที่ 27 กรกฎาคมครับ หลังจากประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home ผู้กำกับจอห์นวัตส์ก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้ากับการทำงานในโลกของซูเปอร์ฮีโร่แล้วมั้งครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับมีการประกาศออกมาแล้วว่าเขาขอพักการกำกับภาพยนตร์แนวนี้ไปก่อน ถึงแม้ว่าปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับทางดิสนีย์เคยประกาศว่าเขาจะเป็นผู้กำกับผู้ปลุกชีพภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Four แต่ว่าตอนนี้นะครับอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ครับ เพราะว่าผู้กำกับจอห์นวัตส์ให้เหตุผลสั้นๆเลยนะครับว่าขอเบรกหนังซูเปอร์ฮีโร่ไปก่อนครับ ส่วนทางเควินไฟกี้นะครับก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรครับ ตามข่าวของทาง Deadline นะครับบอกว่าทางผู้สร้างนั้นเข้าใจเขาครับ และก็พร้อมที่จะสนับสนุนเหตุผลส่วนตัวของเขาด้วยครับ และหวังว่าในอนาคตจะได้กลับมาร่วมงานกันใหม่ครับ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man ที่แสดงนำโดยทอมฮอลแลนด์ก็ยังอยู่ใน plan นะครับที่ Marvel และ Sony Pictures นะครับยังอยากจะทำร่วมกันอยู่ครับแม้ว่าจะไม่ได้กำกับภาพยนตร์ซูเปอร์
Just sort of sitting in a circle, talking through
ฮีโร่นะครับแต่ว่าผู้กำกับจอห์น วัตส์ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ
the story
เพราะว่าเขายังมีภาพยนตร์และซีรีส์ทาง
and trying to sort of discover it together and find the nuance.
โทรทัศน์อีก
It wasn't like,
3-4 โปรเจกต์รออยู่ครับ ใครที่คิดถึงผลงานของผู้กำกับคนนี้เนี่ยนะครับก็ไปติดตามชมทั้งภาพยนตร์และซีรีส์ที่เขาผลิตออกมาได้เลยนะครับ นักแสดงหญิงเจ้าของรางวัลออสการ์อย่างแฮลลี่เบอรี่นะครับที่เพิ่งจะมีผลงานในภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่เรื่อง Moonfall ของผู้กำกับ Roland Emmerich นะครับก็ยังคงมีงานมารอจ่อคิวไม่ขาดสายเลยครับ แม้ว่าอาจจะแผ่วไปบ้างในบางช่วงก็ตามนะครับ ล่าสุดครับ Deadline รายงานมานะครับว่าเธอได้ตกลงที่แสดงนำในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Motherland ครับที่จะกำกับการแสดงโดย Alexandre Aja ครับผู้กำกับจากเรื่อง The Hills Have Eyes และ Crawl ซึ่งทาง Lionsgate นะครับก็ได้นำภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ขายในตลาดภาพยนตร์ที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ประจำปี 2022 ที่กำลังจัดอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ ซึ่งนอกจากจะแสดงนำแล้วเนี่ยนะครับแฮร์รี่เบอรี่และผู้กำกับอเล็กซานเดอร์อาจานะครับยังร่วมอำนวยการสร้างภาพยนตร์อีกด้วยครับสำหรับทาง Lionsgate นะครับเผยว่าดีใจนะครับที่จะได้แฮร์รี่เบอรี่มาแสดงนำครับเพราะว่าชื่อเสียงของเธอนั้นยังคงทรงพลังในโลกภาพยนตร์อยู่ครับส่วนด้านการสร้างความสยองขวัญก็ต้องยกให้กับผู้กำกับอเล็กซานดราอาจานะครับที่น่าจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนั่งไม่ติดเก้าอี้กันอย่างแน่นอนครับนอกจากภาพยนตร์เรื่อง Motherland แล้วนะครับทาง Lionsgate จะนำเสนอโครงการภาพยนตร์ภาคต่อของภาพยนตร์ดังยุค 80 อย่าง Dirty Dancing และภาพยนตร์ภาคต้นนะครับของ The Hunger Games ซึ่งคาดว่าจะเป็นอีก 2 โปรเจกต์ที่น่าสนใจในตลาดภาพยนตร์ที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ประจำปี 2022 ในครั้งนี้เช่นกันนะครับ ปิดท้ายกันด้วยตัวอย่างแรกเลยนะครับของภาพยนตร์เรื่อง Avatar: The Way of Water ครับภาคต่อของภาพยนตร์เรื่อง Avatar ที่ยังคงยืนหนึ่งนะครับเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดตลอดกาล การกลับมาพร้อมการันตีคุณภาพจากผู้กำกับเจมส์แคมเมรอนและนักแสดงชุดเดิมครับแต่ว่าเรื่องราวจะเข้มข้นมากแค่ไหนเดือนธันวาคมนี้รู้กันในโรงภาพยนตร์ครับ
I know one thing. Wherever we go,
This family is our fortress.
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
Memory is everything. Without it, we are blind.
ผลงานจาก J.K. Rowling
Our war begins today!
If we're to defeat him,
You'll have to trust me.
ความลับของเขา
There's nothing you can do to stop me.
ช่วยกอบกู้โลกได้
Things are not quite what they appear.
สัตว์มหัศจรรย์ความลับของดัมเบิลดอร์วันนี้ในโรงภาพยนตร์และในระบบ IMAX 4DX MX 4D Screen X
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
คุณผู้ชมครับชายครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Movie Guru กันดีกว่านะครับ และนี่คือช่วง Movie Guru Focus ของเรา Focus ของเราสองคนวันนี้เราจะโฟกัสไปกับภาพยนตร์ที่มีชื่อแปลกมาก What to Do with the Dead Kaiju ซึ่งเป็นภาพยนตร์จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ถูกได้รับการขนานนามว่าให้เป็น Don't Look Up ของญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับ เพราะเรื่องนี้สร้างออกมาในแนวตลกร้ายเสียดสีจิกกัดสังคม
ใช่ครับจะพูดจริงๆ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าญี่ปุ่นนี่เขาคิดเก่งกันจริงๆนะครับเพราะปกติเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าหนังสัตว์ประหลาดเนี่ยเวลาที่เขาถูกปราบปรามไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับพอซูเปอร์ฮีโร่ปราบเสร็จปั๊บหนังก็จบไปเลยนะครับไม่ได้มีใครมาพูดถึงนะครับว่าหลังจากที่ปราบกันเสร็จแล้วเนี่ยมันยังไงต่อนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับเขาก็เลยมีไอเดียออกมานะครับว่าหลังจากที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับไคจูที่ออกอาละวาดทำลายล้างผู้คนมานานนับศตวรรษเนี่ยนะครับมันก็ถูกปราบแล้วก็ตายในสภาพนอนหงายขาชี้ฟ้ากันไปเลยทีเดียวนะครับก็เลยทำให้รัฐบาลเนี่ยนะครับเขาก็เลยต้องปรึกษากับทุกๆฝ่ายนะครับว่าจะกำจัดมันยังไงดี วิธีการต่างๆมากมายนะครับที่จะกำจัดมันเนี่ยนะครับก็เลยดันกลายเป็นหายนะครับที่อาจจะทำให้เกาะญี่ปุ่นเนี่ยต้องจมลงก้นทะเลก็เป็นได้นะครับ
ชายรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาระดมนักแสดงระดับที่เรียกว่าดังมากประชันบทกันมากมายเลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นเขาบอกว่า production design นั้นใช้มือสร้างฉากระดับตัวท็อปของประเทศญี่ปุ่น แล้วใช้เวลาสร้างฉากนานถึง 2 เดือน CG นั้นจัดเต็มไม่อั้นครับ แล้วก็ยังเนรมิตไคจูให้มีความสูงใหญ่ยักษ์จริง ๆ นะครับ เทียบเท่ากับเทพีเสรีภาพ หรือ The Statue of Liberty ที่ตั้งอยู่ที่นิวยอร์กนะครับ ถึง 1 เท่าเลยนะครับ แล้วยังมีการใช้เทคนิคดั้งเดิมที่เราสองคนโตมาก็คือเวลาเราดูหนังสัตว์ประหลาดญี่ปุ่นนะฮะจะมีคนใส่ชุดไงแล้วออกไปถล่มเมือง เขาก็ยังผสมผสานเทคนิคแบบนี้เข้ามาในหนังเรื่องนี้ครับ
วันนี้เนี่ยนะครับเราก็เลยมีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง What to Do with the Dead Kaiju มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วนะครับในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ ช่วง Movie Guru Focus
この国では多くの大怪獣がヒーローに倒されてきた。しかし、倒された大怪獣の死体処理は今までどうしていたのか。これは誰もが知る大怪獣の誰も知らない死んだ後の物語。
なぜ私がゴミ処理の責任者に？特務隊に全ての責任を負わせるつもりです。
爆発までどれくらい持ちそう？
米軍も怪獣の死体処理を打診してきています。
怪獣の死体は可燃ゴミってわけか。
生ゴミかと。
燃えないゴミなんじゃないの？
決壊させて海まで流すのか。
誰が後始末すんのかな。
これでは間に合わない。
前代未聞の緊急事態、人類存亡をかけた後始末が今始まる。
大怪獣の後始末。
หลังจากที่พาไปญี่ปุ่นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในช่วง Movie Guru Focus ของเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปโฟกัสกันต่อกับภาพยนตร์เรื่อง Fireheart นะครับที่เป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่างสตูดิโอนะครับจากประเทศแคนาดาและฝรั่งเศสครับโดยเป็นผลงานการกำกับการแสดงนะครับของโลรองแซงตุงครับผู้ที่เคยเป็นหนึ่งในผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่อง Intouchables ครับภาพยนตร์ feel good ที่ประทับใจผู้ชมทั่วโลกมาแล้วนั่นเองนะครับและ Theodore Thai นะครับผู้กำกับคู่ใจนะครับที่เคยร่วมงานกับดิสนีย์มาแล้วหลายเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมู่หลานนะครับ The Lion King รวมไปถึง DreamWorks ด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่อง Kung Fu Panda และ How to Train Your Dragon 2 เป็นต้นนะครับ
เราต้องยอมรับว่าเที่ยวนี้พวกเขานั้นจะมาจุดไฟแห่งความฝันให้กับสาวน้อยหัวใจแกร่ง ซึ่งเป็นอาชีพที่เรียกว่าเสี่ยงอันตรายมากนะครับชายกับการเป็นนักผจญเพลิง ซึ่งในเรื่องนี้สาวน้อยมีชื่อว่าจอร์เจียนะครับ เธอใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักผจญเพลิง เหมือนกับพ่อของเธอมาตั้งแต่เด็กนะครับ แต่ว่าในยุคนู้นเราก็ต้องยอมรับว่าเพศหญิงนั้นไม่ได้รับอนุญาตให้ประกอบอาชีพแบบนี้นะครับ แต่แล้วไปไปมาๆนั้น เธอก็ปลอมเป็นผู้ชายครับ มีชื่อว่าโจ เพื่อเข้าไปทำงานเป็นนักผจญเพลิง พร้อมกับค้นหาตัวการในการวางเพลิงสำหรับครั้งนี้ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับให้เสียงพากย์นะครับโดยนักแสดงดังมากมายเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่น Olivia Cooke ครับ Kenneth Branagh นะครับ Laurie Holden และ William Shatner ด้วยนะครับ และวันนี้ครับเรามีตัวอย่างของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Fireheart มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วนะครับ ไปชมกันได้เลยในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
Georgia, come on! When you were little, you wanted to be a fireman?
Did I?
Oh, yeah. You could have lived your dream if you were a boy.
Girls can't be firemen. Give me a break. Here's the plan. I joined Dad's team. I catch the arsonist. For hair, a mix of engine oil, mango for the biceps, and for the mustache. What? Here I am.
Are you one of the volunteers? Do I know you? Come on then, you're late. Okay, team, suit up, suit up, suit up.
Slow down, Joe. Did you even check the water pressure? You'll stay home all day?
Just like yesterday.
Stay calm! Hey, George, I'm back!
And that's why I'm going home!
Great. Back up! We're getting out now!
Captain! Captain, I saw something move! I got this.
No, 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 Joe, that's a... Oh, for Pete's sake, what is it, ignore the captain day?
You show yourself! Ah, you don't scare me!
Yes, I do.
Ah!
You said you had training, and pretending you were a fireman put all our lives at risk. I'm a father, Joe. I need to go home at night. You understand me?
Yeah, believe me, I do. Look around.
It's funny. You remind me of my daughter.
Huh? Really? Yeah, that is funny. <laughs>
And we shouldn't be wasting our time. Whoa, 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 wrong way, turn around!
But I'm the best driver!
Amazingly, I need a driver who's always awake.
Let the show begin! Seriously? If I catch the arsonist, I'll have to change the rules. Come on, George and Nolan. Then I'll be the first fireman woman.
ในช่วง Movie Guru Focus ของเรานะครับ จะไปโฟกัสกันต่อครับกับภาพยนตร์นะครับ ที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่เลยนะครับนั่นก็คือ DC League of Super Pets นั่นเองนะครับ ตัวอย่างใหม่ก็ออกมาแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งน้องๆ หนูๆ ลูกๆ หลานๆ หลายๆคนเนี่ยก็คงจะไม่อยากพลาดกันแน่นอนนะครับ และอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาลูกๆ หลานๆ ไปชมกันได้ทั้งครอบครัวเลยทีเดียวเพราะว่านอกจากจะให้ความสนุกสนานแล้วเนี่ยนะครับยังมีแง่คิดดีๆ แฝงอยู่อีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมิตรภาพนะครับ เรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันรวมไปถึงความรักในแบบที่ไม่มีเงื่อนไขด้วยนะครับ
สำหรับในตัวอย่างใหม่เนี่ยครับชายเราจะได้เห็นความเป็นมาของเนื้อหาสาระที่มากขึ้น พร้อมการเผยโฉมของวายร้ายนะครับ ถ้าเราดูในตัวอย่างชัดๆ มันจะเป็นวายร้ายจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ เล่ห์เหลี่ยมมากมายแพรวๆมากนะครับ เพราะว่าเล่ห์เหลี่ยมของเธอนั้นถึงขั้นในการจับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ Justice League ที่เรารู้จักนะครับ จนทำให้เหล่าซูเปอร์เพชที่มีพลังซูเปอร์ฮีโร่นั้นทนไม่ได้ครับ ต้องวางแผนช่วงชิงเจ้านายของเขานั่นก็คือเหล่า Justice League นั้นคืนมาให้ได้และปราบเหล่าร้ายในครั้งนี้นะครับ หากผู้ชมพร้อมนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกันกับตัวอย่างล่าสุดของภาพยนตร์เรื่อง DC League of Super Pets ในช่วง Movie Guru Focus ครับ
All right, TV night with my bro. <gasps> You're going on a date with Lois? So disrespectful.
Oh, hey there, little fella. Ah!
Nah.
Wake up, buddy. It is walk o'clock.
I have an owner. He's Superman.
And I'm up.
Make 'em sing to this thing like a melody.
My dog's the best. But he's not the greatest with other animals.
This just seems gross.
What do you mean gross? Smelling stuff is one of the greatest joys of being a dog, next to licking any part of your body. And I lick myself all the time.
Well, that explains the breath.
Superman.
I am Lulu, and you will kneel before me,
You piece of...
Aw, aren't you a little ray of sunshine?
I told you long ago on the road, I got what they waiting for.
What's going on? You're invulnerable.
I should be a lot more dead right now, right? All of us have superpowers.
<laughs> Still working out the kinks. I didn't see anything. Are you okay?
My best friend is in danger and you have to help me.
You know what they say about dogs, don't you?
Never feed us chocolate.
We love unconditionally. We're just a bunch of shelter pets. But we're stronger than you think. We'll help you get your dumb owner back.
Ace, deploy canine shield.
What is a canine?
Evade! Excellent shielding. That seemed incredibly painful.
Why couldn't I have gotten a magic hammer or something?
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
We must all face the choice between what is right
and what is easy.
Correct. 3 points to Hufflepuff.
ค้นพบความลับของพ่อมดแห่งตำนาน สัตว์มหัศจรรย์ความลับของดัมเบิลดอร์วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
สนับสนุนโดย Golden Duck Ace Digital Printing
ผู้ชมครับชายครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru นะครับและนี่คือช่วง Movie Guru Spotlight ของเรานะครับแน่นอน Spotlight ของเรายังคงส่องกับภาพยนตร์ที่ทุกคนพูดถึงนะครับนั่นคือ Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore ครับหรือว่าสัตว์มหัศจรรย์ความลับของ Dumbledore สัปดาห์นี้เรามีเรื่องราวของผู้ช่วย Newt Scamander ซึ่งเป็นสัตว์วิเศษนะครับที่คอยเคียงข้างพระเอกของเรา สัตว์เหล่านี้ที่น่ารักมากจะมาสร้างสีสันและทำให้หลายต่อหลายคนนั้นยิ้มอย่างแน่นอนครับ
ส่วนผู้ช่วยนะครับที่คอยดูแลสัตว์พิเศษของนิวนะครับอย่างบันตี้เนี่ยนะครับในภาคนี้เนี่ยนะครับก็มีบทบาทเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับซึ่งเธอนั้นเนี่ยนะครับจะคอยช่วยเหลืออะไรในทีมบ้างเนี่ยนะครับต้องไปติดตามในโรงภาพยนตร์กันให้ได้เลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับเรามีสกู๊ปพิเศษนะครับของ Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore นะครับสัตว์มหัศจรรย์ความลับของ Dumbledore มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วนะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
ช่วง Movie Guru Spotlight
The world is coming undone.
Our best hope to defeat Grindelwald.
ใน Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore ตัวละครหลักของเรื่องอย่างนิวสคามันเดอร์ต้องร่วมผจญภัยกับเหล่าสัตว์วิเศษที่แสนน่ารักอีกครั้ง พิกเกตตัวโบทรัคเกิลที่กล้าหาญฉลาด รอบรู้ และเจ้าปัญญา เพื่อนร่วมทางผู้ซื่อสัตย์ของนิวสคามันเดอร์ที่ช่วยเหลือเขาได้มากในภาพยนตร์ภาคนี้ เท็ดดี้ ตัวนิฟเลอร์ที่มีนิสัยชอบวัตถุสิ่งของแวววาวจำพวกเหรียญเงินทอง ผู้ขโมยซีนตลอดเวลา และทำให้ชีวิตของนิวต์วุ่นวายเหมือนเดิม ในภาพยนตร์ภาคนี้คุณผู้ชมจะพบว่าทั้งพิกเกตและเท็ดดี้ต่างมีความเป็นฮีโร่มากขึ้น รวมไปถึงยังมีสัตว์วิเศษที่รอพบกับคุณผู้ชมในภาพยนตร์ภาคนี้อีกมากมาย
The army that is created, a bit like Dumbledore's army in the Harry Potter films. Harry, Ron, Hermione, Neville, Dean, and now Newt, Lally, Bunty, Karma, Theseus, and Jacob.
นอกเหนือจากสัตว์วิเศษแสนน่ารักที่เราคิดถึงจะกลับมาใน Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore แล้ว บันตี้ผู้คอยช่วยนิวสคามันเดอร์ดูแลสัตว์วิเศษของเขาก็กลับมาเช่นกัน เธอเป็นผู้ช่วยคนสำคัญที่นิวต์ขาดไม่ได้ ในภาคนี้เธอได้รับภารกิจจากดัมเบิลดอร์เช่นเดียวกับสมาชิกในกองทัพดัมเบิลดอร์คนอื่น จึงทำให้เธอมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ บันตี้ที่รับบทโดยวิกตอเรียยีสเปรียบเสมือนมือขวาของนิวต์ที่หลงใหลในตัวเขา เธอเชื่อถือได้ น่าไว้วางใจ และเป็นการเป็นงานอย่างมาก เธอคิดว่าดัมเบิลดอร์มองเห็นสิ่งนั้น นั่นคือความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่น กล้าจะทำในสิ่งที่เขาร้องขอ คุณผู้ชมจะต้องอมยิ้มไปกับบุคลิกของเธออย่างแน่นอน ภารกิจกอบกู้โลกจะสำเร็จหรือไม่ ติดตามสงครามแห่งโลกเวทมนต์นี้ได้ใน Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore สัตว์มหัศจรรย์ความลับของดัมเบิลดอร์
สนับสนุนโดย Golden Duck Ace Digital Printing
น่าเสียดายมากครับชายหมดเวลาแล้วครับกับรายการของเราสองคนในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจในรายการ Movie Guru ของเรา ทุกสุดสัปดาห์นะครับ ใครที่อยากจะเข้ามาทักทายเราสองคนหรือเข้ามาร่วมเล่นเกมนะครับ สามารถเข้าไปใน Facebook อย่างเป็นทางการของเราได้ นั่นคือ Movie Guru TV Show ครับ
และคุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะชมรายการของเราย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube ของเราที่ Movie Guru TV Show เช่นเดียวกันนะครับและอย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับในการรับชมรายการของเราย้อนหลังนั่นเองนะครับส่วนวันนี้เนี่ยนะครับเราสองคนหมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาเจอกับชายและพี่เฮนรี่และรายการ Movie Guru นะครับได้ใหม่ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง GMM 25 นะครับและคุณผู้ชมยังสามารถที่จะชมรายการของเราได้อีกครั้งนะครับในตอนเที่ยงวันอาทิตย์ด้วยนะครับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ